อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาชมบัวดินนะครับ นี่ด้านหลังของพ่อพงษ์เนี่ยครับกำลังบานสวยงามมากๆนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้พ่อพงษ์ปลูกใส่วงท่อซีเมนต์นะครับ อยู่บนดาดฟ้า เรามาชมกันเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับคือบัวดินนะครับ หลากหลายสีสันที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ก็ได้ปลูกไว้วงท่อซีเมนต์นะครับ เห็นไหมครับ บานสวยงามมาก อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ดอกบานใหญ่สวยงามมากนะครับ พ่อพงษ์จะปลูกสีชมพูล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบวงเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นวงกลมเลยนะครับ ตามรอบท่อนะครับ ส่วนด้านในนะครับ พ่อพงษ์ก็จะปลูกเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ จะอยู่วงในสุดนะครับ นี่ต้นนี้จะเป็นต้นผักหวานป่านะครับนี่นะครับ ต้นผักหวานป่าที่พ่อพงษ์ปลูกไว้ในวงท่อนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนอันนี้อยู่ในกระถางเล็กนะครับ เป็นสีเหลืองขมิ้นกับสีเหลืองอ่อนแล้วก็สีขาวนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับนี่ สีโทนนี่แบบว่าจะเย็นลงหน่อยครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมนี่ สวยงามมากครับ แต่ละดอกนะครับ บัวดินนะครับ พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็จะบานให้เราได้ชมแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็จะบานเรื่อยๆนะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ นี้มันจะบานอยู่ประมาณสามวันนะครับ ท่านผู้ชม แล้วมันก็จะโรยเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือเราจะพาดูนะครับ สเต็ปการบานของบัวดินนะครับ อันนี้ที่บานไปเมื่อวานนี้เนี่ยสามวันแล้วนะครับ ตั้งแต่เป็นดอกมานะครับ ก็จะเริ่มโรยไปแบบนี้แหละ เนี่ยครับ ไม่มีเมล็ดนะครับ สีชมพู อันนี้เพิ่งบานวันนี้ครับ นี่บานวันนี้ อีกสองวันต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่อันนี้บานวันนี้ ส่วนอันนี้บานเมื่อวานนะครับ สีจะซีดลงหน่อยนะครับ ชมพูจะ อ่าจางลงหน่อยนะครับ ก็วันพรุ่งนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเหี่ยวไปเฉยๆนะครับ อ่าเมล็ดตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ที่บานวันนี้จะสีสวยนะครับ ชมพูเข้มนี่ครับ นี่ส่วน สีเหลืองนะครับ อันนี้ก็บานวันนี้นะครับ เนี่ยเพิ่งบานนะครับ เมื่อเช้านี้ยังตูมๆอยู่นะครับ เมื่อเช้าเป็นดอกตูมอยู่ ส่วนที่บานเมื่อวานนี้มันก็จะโรยไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ที่บานเมื่อวานเนี้ยมันก็จะโรยไปแล้ว ส่วนบานวันนี้นี่ก็จะได้ชมวันนี้วันพรุ่งนี้อยู่นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ นี่ครับก็จะเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาดูโดยรอบนะครับ นี่ ให้ดูรอบๆนะรอบๆกระถางนี่ครับ คือกระถางที่ผมปลูกนะครับ ก็จะผมใช้วงท่อซีเมนต์ขนาดแปดสิบเซนนะครับ วางแล้วก็ใส่ดินธรรมดานี่แหละนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ นะครับ นี่ให้ดูสวยๆรอบๆ นี่ดูแลง่ายนะครับ บัวดินเนี่ยนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ถ้าเกิดคราวนี้เวลามันโรยแล้ว ถ้าเราอยากให้มันอ่าเป็นดอกเร็วขึ้นนะครับ เราก็ถอนนะครับเนี่ยเนี่ยถอนไอ้ก้านที่เนี่ยครับ ดึงออกนะครับ นี่ครับ ดึงออกนะครับ ถอนแล้วก็ตัดใบทิ้งให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มบานขึ้นมาใหม่ นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครมีบัวดินลองทำแบบนี้ดูที่พ่อพงทำก็จะทำแบบนี้แหละ รอให้มันโรยก่อนนะครับ พ่อพงก็ อาจจะดึงดึงก้านอ่าดอกที่โรยเนี่ยออกครับ ดึงออกอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ตัดใบหมดเลย นะครับ แล้วมันก็จะเป็นดอกให้เราได้ชมใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม อยู่หน้าบ้านก็มีนะครับ หน้าบ้านก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าหน้าบ้านนี่ก็ มันไม่ได้หนาขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งขุด แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ เพื่อแบ่งหัวขยายนะครับ แบ่งเพราะว่ามันปลูกไว้ในวงล้อรถนะครับ แต่ว่ามันแน่น ก็เลยขยายออกนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง อันนี้นี่ผมก็กล่าวว่าผมจะขยายหัวออกนะครับ เพราะหัวก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ วงท่ออันนี้นะครับ บัวดินสวยๆที่บ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ บัวดินนี่เขาจะเรียกเขาจะเรียกว่าดอกไม้ฤดูฝนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถึงช่วงฤดูฝนมันก็จะเพิ่มสีสันให้บ้านเราสวยงามมากนะครับพ่อพงษ์ปลูกไว้เยอะอยู่นะครับรอบๆบ้านก็มี นี่ครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงไปข้างล่างกันนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นบัวดินที่อยู่หลังบ้านนะครับพ่อพงษ์ก็ปลูกผสมผสานไว้กับพืชสวนครัวเห็นไหมครับนี่มีทั้งของกินแล้วก็บัวดินสวยๆปะปนกันในบริเวณนี้พื้นที่ก็ประมาณสองตาราง ไม่ถึงสองตารางเมตรหนึ่งตารางเมตรกว่าๆหนึ่งตารางเมตรครึ่งประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีนี่ครับมีพริกมีผักหวานป่าเห็นไหมครับนี่ มีต้นพริกนะครับส่วนด้านล่างนี่มาเห็นไหม มีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ อันนี้ฟ้าทลายโจรสมุนไพร นะครับแล้วก็มีหอม นะครับผักชีฝรั่งอะหอมเปนะครับนี่แหละนี่ครับ หรือว่าผักหอมเทศนั่นแหละครับนี่ อยู่เนี้ยของกินแล้วก็อีลอกก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็บัวดินนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อยู่หลังบ้านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเป็นดอกสีเหลืองนะครับนี่ที่ผมหว่านเมล็ดไว้ที่จะมีเมล็ดนี่มีแค่สีเหลืองขมิ้นอย่างเดียวเราเวลาเราได้เมล็ดเรามาหว่านไว้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เอาเมล็ดมาหว่านไว้นะครับมันก็จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยสีอันนี้เฉพาะสีเหลืองขมิ้นนะครับสีอื่นจะไม่มีเมล็ดท่านผู้ชม อันนี้คือการหว่านด้วยเมล็ดนะครับ นี่ครับตามบริเวณริมรั้วนี่ก็พ่อพงก็เวลามีเมล็ดของสีเหลืองขมิ้นนะครับพ่อพงก็จะมาหว่านไว้เห็นไหมครับนี่ที่เกิดอยู่เนี่ยก็คือ บัวดินนะครับนั่นเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ในกระถางนี่เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับบัวดินนะครับ นะครับยาวไปจนสุดอยู่ด้านนอกนู่นก็มีนะครับที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ เรามาดูบัวดินที่หน้าบ้านกันนะครับนี่ครับมามุมนี้ก่อนนี่ครับหน้าบ้านนี่ก็ยังบานไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นสีชมพู นะครับส่วนมากสีชมพูนะครับจะเกิด ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ในกระถางนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนี่ครับดอกกำลังบานนะ นี่ครับผมก็ปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้แหละนะครับ นะครับ นี่ในกระถางนี่ก็บัวดินทั้งนั้นเลยนะครับรอออกดอกเต็มที่นะครับในช่วงฤดูฝนนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือหน้าบ้านของ พ่อพงษ์นะครับก็จะประดับด้วยบัวดินเป็นส่วนใหญ่ซึ่งว่า สีสันมันจะสวยมากนะครับท่านผู้ชม ผมจะชอบสีสันของบัวดินเพราะมันหลากหลายสีสันแต่เสียอย่างเดียวคือบัวดินเนี่ยจะบานแค่ สามวันนะครับให้เราได้ชมความงามนะครับนี่ในกระถางนี้ทั้งหมดนะครับผมเพิ่งขุดปลูกไปได้ อ่าไม่ถึงอาทิตย์นะครับนี่เนี่ยครับผมปลูกใหม่นะครับเพราะว่ากอมันแน่นผมก็เลยขุดปลูกใหม่ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับที่อยู่ในวงล้อเนี่ยสามสี่วงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับสีแต่ละสีเห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้าบานพร้อมกันนี่โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับนี่เป็นสีขาว นี่ครับ อันนี้เป็นสีชมพู นะ มันจะมีสีชมพูอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก็สีชมพู นี่ครับ อันนี้จะ เป็นดอก คล้ายๆว่านสี่ทิศเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นดอกเดี่ยวอันนี้ครับ นี่ครับจริงๆแล้วบัวดินแต่ละชนิดมันจะมีชื่อของ อ่าเขาอยู่นะครับแต่ว่าผมเองก็จำชื่อไม่ได้เพราะว่าอันนี้เพื่อนแบ่งปันมาให้ปลูกแล้วผมก็ขยายไว้ ในวงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นทั้งหมดเลย ผมหว่านเมล็ดไว้เมื่อ ปีที่แล้วนะครับเนี่ยก็เกิดขึ้นเต็มเห็นไหม ดินแตกขึ้นมาเลยนะครับพอฝนมานะครับ นี่ อันนี้คือบัวดินล้วนๆนะครับเห็นไหม ในนี้ก็เป็นวงล้อที่ผมปลูกแยกสีไว้นะครับ เพราะว่าการที่เราแยกสีไว้แต่ละวงแต่ละวงเนี่ยผมจะ อ่าเอาสีแตกต่างกันเพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งมาเนี่ยผมก็จะได้แยกขายได้ถูกต้องนะครับบางทีกลัวส่งสีให้ลูกค้าผิด นี่ครับ ตามนั้นก็บัวดินหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับตามริมบ้านเนี่ยผมก็ลงบัวดิน แต่ว่า ลงบัวดินแล้วอาหารการกินผมก็ มีหมดเลยนะครับอีลอกผักหวานป่าอย่างเงี้ยกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งก็ปะปนอยู่แบบนี้แหละ คือมีทั้งของกินแล้วก็ไม้ประดับที่สวยงามผสมกัน นี่ครับบัวดินอีลอกก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ อีลอกก็เกิดนะครับเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมานี่ นี่ครับแถวเนี้ย นี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะลงบัวดินไว้นะครับรอบานพร้อมกันนี่โอ้โหจะสุดยอดมากนะครับอันนี้นี่จะผมกะว่าจะทำไว้ก็คือตรงกลางจะเป็นสีชมพู ส่วนรอบนอกก็สีเหลืองเนี่ยครับเนี่ยนะครับ ที่เป็นใบเขียวๆนี่สีเหลืองส่วนรอบ อันนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูที่ต้นใหญ่หน่อยอยู่ด้วยนะครับรอชมนะครับ นี่บัวดินทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ก็บัวดินนี่ ตรงนี้ก็บัวดิน นะครับนี่หน้าบ้านส่วนใหญ่แล้วผมประดับด้วยบัวดินนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแล้วก็นี่ระหว่างต้นอินทผลัม นี้ก็บัวดินครับ ถ้าบานพร้อมกันนี่ท่านผู้ชม เรามองมาเนี่ยจากถนนเนี่ยก็จะเห็นสีสันที่หน้าบ้านของพ่อพงเนี่ยนะครับ ด้วยดอกบัวดินเนี่ยหลากหลายสีสันนะครับจะสวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะ นี่อันนี้ก็บัวดินนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ บัวดินนะครับแล้วก็มี ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมีต้นผักหวานป่า นี่ครับ นี่อันนี้ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับกำลังแทงออกมา อันนี้ก็คือต้นผักหวานป่าเห็นไหม กำลังแตกยอดแน่นะครับ บ้านเราอุดมสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ไปด้วยของกินแล้วก็ของสวยงามนี่ ยอดผักหวานอ่อนๆนี่ เป็นยังไงบ้างครับ พ่อพงพาชม บัวดินสวยๆที่บ้านพ่อพงนะครับ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นี่นะครับพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ